เผยโฉมลูกชาย บุ๋ม ปนัดดา หนักเกือบสาม โล ไม่ได้พลาด ตั้งใจมีลูกกับสามีคนที่สาม เผยโฉมลูกชาย บุ๋ม ปนัดดา หนักเกือบสามโลซุ่มอุ้มท้องเก้าเดือนไม่มีใครรู้ รายงานล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา กำเนิดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยก่อนชาวเน็ตส่องเวลาเกิดน้องสวยมากๆ เป็นเวลาที่ดีจริงๆ จากกรณีคุณแม่ป้ายแดงบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมายืนยันว่าท้องจริง หลังแต่งงานแบบเงียบๆกับสามีก๊อต อาทิตย์ มาแล้วสองปีโดยบุ๋มเตรียมกำเนิดลูกชายในวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า ท่ามกลางเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่เป็นจำนวนมาก ล่าสุดเพจ Facebook ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า กำเนิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีน้ำหนักตัว สองพันเก้าร้อยยี่สิบ กรัม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองสิบสอง งานนี้เหล่าแฟนๆแห่ยินดีกันสนั่นเลยทีเดียว ตอนนี้แม่บุ๋มกำลังพักผ่อนอยู่เดียว จะอัปเดตน้องให้ชมกันนะคะ แต่รอก่อนว่าแม่บุ๋มจะสะดวก และยินยอมให้เผยแพร่ไหมอดใจรอกันอีกนิดเลขดีมากๆ ข้ายินดีด้วยค่ะขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีไปเมื่อวันที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีที่กำลังอุ้มท้องลูกคนที่สอง และมีกำหนดในวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ก็ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเซอร์ไพรส์กันยกใหญ่ ล่าสุดทางเพจของดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกให้ทุกคนได้ทราบ พร้อมกันเมื่อสาวบุ๋มได้กำเนิดลูกชายออกมาลืมตาดูโลกแล้ว ซึ่งปลอดภัยดีทั้งคุณแม่และคุณลูก ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับบุ๋ม ปนัดดาด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างก็รอลุ้น อยากเห็นหน้าน้องว่าจะน่ารักน่าฟัดแค่ไหนแล้วจ้า บุ๋ม ปนัดดา เปิดภาพอัลตราซาวด์ลูกชายครั้งแรกโพสต์ถามแฟนๆหน้าเหมือนใคร หลังจากประกาศข่าวกำลังตั้งท้องเก้าเดือนสำหรับนักแสดงตัวแม่ของวงการบันเทิงบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีที่แต่งงานแบบเงียบๆมาสอง ปี กับก๊อตอาทิตย์สามีที่โรงพยาบาลปิยเวชซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศห้องพักที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นคุณแม่ปุ๋มได้เปิดภาพอัลตราซาวด์ลูกชายให้ได้เห็นครั้งแรกก่อนจะกำเนิดพร้อมแคปชั่นถามว่าหน้าเหมือนใคร ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมาย แถมเสียงส่วนใหญ่บอกว่าลูกชายแม่บุ๋มนั้นสำเนาถูกต้องหน้าเหมือนคุณพ่อมากเลยจ้า โดยหลังจากกำเนิดลูกชายในวันนี้เรียบร้อยแล้ว บุ๋ม ปนัดดาได้นัดสื่อมวลชน เพื่อแถลงข่าว ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่โรงพยาบาลปิยเวชแฟนๆสามารถอัปเดตข่าวสารได้ทาง